รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids จะเล่นนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ และคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ ได้มาทำความรู้จักกับเด็กให้มากยิ่งขึ้นครับ ผ่านการเรียนรู้สังเกตและการเล่นในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ของเด็กนะครับ จะมีความสำคัญและรูปแบบยังไงนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
การสร้างความสัมพันธ์ของเด็ก ความสัมพันธ์ของเด็กเป็นตัวกำหนดวิธีที่พวกเขามองโลก และส่งผลกระทบต่อทุกด้านของพัฒนาการ ผ่านความสัมพันธ์ที่เด็กๆ เรียนรู้เกี่ยวกับโลกของพวกเขา นั่นเป็นเพราะเมื่อเด็กแสดงออก เช่น ร้องไห้ หัวเราะ ถามคำถาม และได้รับบางสิ่งบางอย่างกลับมา เช่น กอด รอยยิ้ม ให้คำตอบ สิ่งที่ได้รับกลับมาจะให้ข้อมูลที่สำคัญมากแก่พวกเขา ว่าโลกเป็นอย่างไร และต้องแสดงออกอย่างไรในด้านวิธีคิด การทำความเข้าใจ การสื่อสาร พฤติกรรม การแสดงอารมณ์ และการพัฒนาทักษะทางสังคม ตัวอย่างเช่น เป็นเรื่องปกติที่เด็กๆ ต้องการที่จะสื่อสารผ่านการพูด การแสดงออกทางสีหน้าและท่าทาง เช่น โบกมือ พยักหน้า และส่ายหัว ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ดีเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองตอบสนองด้วยการพูดคุยและทำท่าทางแบบเดียวกัน เพราะสิ่งนี้แสดงถึงความอบอุ่นและความรัก และด้วยการตอบสนองอย่างอบอุ่น ด้วยความรักและอ่อนโยนจะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสาร พฤติกรรม และอารมณ์ได้ดี หากพ่อแม่ผู้ปกครองกำลังทำให้เด็กๆรู้สึกปลอดภัยและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครองกับเด็กๆ และเมื่อเด็กๆรู้สึกปลอดภัยและผูกพัน เขาจะมีความมั่นใจในการสำรวจโลกของเขา นั่นเป็นเพราะเขารู้ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่ที่นั่นเพื่อสนับสนุนและแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ให้กับเขา การสำรวจโลกมอบประสบการณ์ใหม่ให้เด็กๆ เด็กๆต้องการการกระตุ้นประสบการณ์เหล่านี้ เพื่อเรียนรู้วิธีคิด การสื่อสารตอบโต้และการเข้าสังคม ยิ่งมีประสบการณ์กับพ่อแม่ผู้ปกครองมากเพียงใด เขาจะยิ่งเติบโตและเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเท่านั้น
ความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ของเด็กนะครับจะมีกี่ประเภท และแต่ละประเภทจะมีรูปแบบยังไงบ้าง เราไปฟังกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเซฟรัชตะถนอมกิติ นักจิตวิทยาพัฒนาการ และนักจัดกระบวนการเล่นบำบัดครับ สวัสดีครับคุณเซฟ
สวัสดีครับ
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเรื่องของความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ของเด็ก จริง ๆ แล้วมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณเซฟ
จริงๆความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ของเด็กอะนะครับมันมีนักจิตวิทยาเนอะสร้างมาเป็นทฤษฎีขึ้นมาเลยนะครับ
อ๋อ มีนักจิตวิทยาเริ่มต้นขึ้นมา
ใช่เหมือนจับเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นนักจิตวิทยาชื่อจอห์นโบบี้นะครับเขาเป็นนักจิตวิทยาและนักจิตวิเคราะห์นะครับเนอะ
อืม ครับผม ครับ อืม
เขาสร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาเนอะโดยเหมือนไปทำการทดลองอะครับแล้วก็แบ่งเด็กออกมาแต่ละประเภทว่าน่าจะมีรูปแบบไหนบ้างเนอะ
อา ชักอยากจะทราบแล้วล่ะครับว่ารูปแบบที่คุณเซฟบอกเมื่อสักครู่มียังไงกันบ้างครับคุณเซฟ
ได้ครับเดี๋ยวพูดชื่อทฤษฎีกันก่อนเนอะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า
ครับ
attachment style นะครับแต่ถ้าภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าทฤษฎีความผูกพัน
อืม ความผูกพัน
ใช
อ่ืม
เนอะความผูกพันนะตรงตัวก็คือความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นนั่นเองอะนะครับ
ครับผม เอ๊ อยากจะถามแบบนี้ว่า แล้วมันจะต้องเริ่มต้นจากเด็กเลยเหรอครับคุณเซฟ
ใช่ครับจะบอกว่าความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะเห็นคนที่โตๆกันแล้วเนอะบางคนดู friendly บางคนดูเก็บตัวบางคนดูเข้ากับคืนยากบางคนดูเข้ากับคนง่ายจริงๆแล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาจากตอนที่เราเป็นทารกเลยนะครับ
อ ม ครับผม
เนาะ ทารกเป็นช่วงที่เราจำความไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะ
อืม
มันจะผ่านมาจนถึงช่วงที่เราจำความได้ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆพอเราเริ่มจำความได้แล้วอะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเริ่มมีบุคลิกภาพบางอย่างแหละ
ครับ ที่แสดงออกมา
นะ ใช่
แอบได้ยินเมื่อสักครู่ที่คุณเซฟบอกว่า เด็กตอนแรกเขาอะยังจะไม่มีความรู้สึกหรืออะไรหรอกแต่แบบนี้คนที่เลี้ยงดูหรือรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
ก็จำเป็นที่จะต้องมีการดูแลหรือว่าสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในช่วงเด็กอะครับจริงๆเด็กก็จะไม่ได้มีความต้องการอะไรมากเนาะเป็นความต้องการแบบ
อืม
อยากทานนมไม่สบายตัวเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรเงี้ยครับแค่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลดูแลสิ่งเหล่าเนี้ยให้เหมาะสมอะครับเด็กก็จะฟอร์มความรู้สึกที่ดีของเด็กได้
อื
นะครับเนาะแล้วก็มันก็จะออกมาเป็นบุคลิกต่างๆเมื่อเขาโตมาเช่นความ
ม ครับ
friendly จังเลยหรือว่าเป็นพวกเก็บตัวเข้าสังคมยากสร้างความสัมพันธ์ยากสร้างความสัมพันธ์ง่ายอันเนี้ย เกิดมาจากช่วงการเลี้ยงดูระหว่างตอนที่เป็นทารก
นี่คือที่มาที่ไป
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆวัยทารกมันดูไม่มีอะไรเลยอะทำมันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างเนาะที่จะฟอร์มเด็กคนหนึ่งขึ้นมาจนโตครับ
ครับผม ครับ เมื่อสักครู่แอบได้ยินที่คุณเซฟบอกว่าเขาจะมีการแบ่งของช่วงหรือว่าแบ่งประเภท
อืม ใช่ครับ
แบบไหนครับช่วยขยายความหน่อย
จริงๆรูปแบบความผูกพันที่โดนแบ่งมาวันนี้จะพูดถึง3ประเภทเนาะที่มักจะพบเจอกันบ่อยๆหรือเยอะๆนะครับเนาะ
ครับ อื ม
3ประเภทก็คือแบบแรกแบบแรกเนี่ยจะค่อนข้าง healthy แล้วก็ดีมากควรจะทำให้ลูกเราเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ โอ้โฮ วันนี้คุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ เริ่มที่อยากจะทราบแล้วว่าการทำแบบนี้ให้เด็กของเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องทำแบบไหนบ้าง
อืม อืม ได้ครับ
ผมว่ารวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่กำลังจะวางแผนในการมีน้องด้วยเนาะ
ใช่ครับอันเนี้ยต้องรู้เลยควรจะรู้ล่วงหน้าก่อนที่น้องจะคลอดออกมานะครับเนาะเพราะว่ามันคลอดปุ๊บฟอร์มเลยความรู้สึกนี้นะครับอะแบบแรก
อืม ครับผม อืมครับผม
secure เนาะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า secure ภาษาไทยก็คือความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย
อืม
นะครับอันเนี้ย healthy ได้รับการดูแลที่ดีเด็กก็จะตอบสนองในทางที่ดีสังเกตเด็กพวกที่friendly สร้างความสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าได้ง่ายหรือมีเพื่อนเยอะอาจจะเป็น type นี้เนาะ
เป็นมิตร
ใช่เป็นมิตรเป็นมิตรด้วยเออมิจฉาชีพไม่ใช่แล้ว
มิจฉาชีพไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นน่าจะร้อนเงิน <laughs> นะครับ
<chuckles> ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแบบที่2 anxious
อืม
anxious ถ้าภาษาไทยก็คือวิตกกังวลใช่ไหมครับนะรูปแบบเนี้ยครับมันจะเกิดจากการที่ได้รับความรักเป็นบางช่วง
อ๋อ ครับ
เช่นดูแลเหมาะสมวันนี้ดูแลเหมาะสมพรุ่งนี้ดูแลไม่เหมาะสมอีกวันหนึ่งกลับมาเหมาะสมอีกแล้วอีกวันหนึ่งไม่เหมาะสมอีกแล้วสลับกันไปเรื่อยจนเด็กไม่สามารถฟอร์มความรู้สึกมั่นคงได้
เด็กเขารู้สึกแบบนั้นใช่ไหมคุณเซฟ
รู้สึกครับรู้สึก
อ๋อ
เลยและแบบที่3ก็คือ avoidance avoidance นี่คือการหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงไปเลยเกิดจากการดูแลที่ไม่เหมาะสมเลย
ครับ อืม
อื นะครับเด็กก็จะเรียนรู้ว่าฉันไม่สามารถพึ่งพาคนบนโลกนี้ได้แล้วฉันต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะ
ครับ
ก็เลยใช้วิธีในการหลีกหนีนะครับ
เป็น3ประเภท
3ประเภท
ที่คุณเซฟบอกมาแต่แบบนี้ถ้าเกิดผมเองอาจจะไม่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่แม่มือใหม่ที่อยู่กับเด็กตลอดเวลาแต่เราอยู่ใกล้ชิดกับเด็ก
ใช่ครับ อืม
มีวิธีการสังเกตไหมครับถึงอาการหรือว่าเราจะแบ่งกลุ่มประเภทแบบนี้
มีครับจริงๆ3แบบนี้มันมีที่มาที่ไปนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูแบบแต่ละประเภทกันดีกว่านะครับอา
ครับผม ได้เลยครับได้เลย
แบบแรกเลยแบบนี้ฟังให้ดีเราควรจะทำให้เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
Secure เริ่มจากตอนที่เป็นทารกใช่ไหมครับแน่นอนทารกไม่ได้มีความต้องการอะไรมากต้องการแค่
ครับ
หิวดื่มนมไม่สบายตัวเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือต้องการการกอดหรือการสัมผัสในช่วงที่รู้สึกไม่โอเคนะครับ
อื ม ครับ
ถ้าเราทำ3สิ่งนี้ได้อย่างเหมาะสมเนาะก็คือดูแลเขาตลอดพอร้องปุ๊บได้รับนมพอร้องปุ๊บได้รับการเปลี่ยนผ้าอ้อมทันทีทันใดอย่างเงี้ยครับเด็กจะเริ่มฟอร์มความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นที่รักนะดูสิมีคนดูแลฉันตลอดเวลาเลยพอฉันเป็นที่รักฉันก็เป็นคนมีคุณค่าน่ะสิใช่ไหมพอฉันมีคุณค่าเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กจะสามารถฟอร์มความรู้สึกเหล่าเนี้ยครับขึ้นมาเมื่อเขาโตขึ้นได้ที่เป็นที่รักมีคุณค่าโลกไม่อันตรายอย่างเงี้ยครับเออรู้สึกว่าโลกปลอดภัย
อืม ครับผม อ๋อ ครับ
เขาก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าได้ง่ายหรือมีเพื่อนเยอะ
อื้อฮืออย่างที่ได้บอกไปใช่ไหมพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดจากการทำซ้ำๆซ้ำๆของคุณพ่อคุณแม่
เอออย่างเงี้ยนะครับ ใช่นี่คือรูปแบบแรก ใช่ครับ
แล้วเด็กก็รู้สึกแบบนั้นขึ้นมา
ใช่
ส่งผลเป็นการสร้างความสัมพันธ์เกิดขึ้น
ถูกต้องทำซ้ำๆประมาณ 90-100%นะก็คือพลาดได้ไม่ใช่พลาดไม่ได้เลยโอ้ฉันจะพลาดไม่ได้เลยเด็กจะไม่
อ๋อ ครับผม
secure แล้วพลาดได้ครับแต่จำนวนการพลาดจะต้องน้อยมากๆจนเด็กรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเขา
ครับ อ
ก็คือืทำได้ดี
ม ครับผม
90-100% เด็กก็จะฟอร์มความรู้สึกนี้ได้ครับ นะ
แล้วในต่อมาล่ะครับ
แบบที่2แบบที่ 2คือ
อืม
anxious ครับ
ครับผม
anxious คือวิตกกังวลเนอะอันนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกได้รับการดูแลดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงเช่น
อืม ครับ
วันแรกโอ้ดูแลดีมากเลยพอร้องปุ๊บได้พอร้องปุ๊บถึงตัวพอร้องปุ๊บมา
อืม
พอวันที่2ร้องไป3ชั่วโมงแล้ว
ครับ
ยังไม่มาเลยอย่างเงี้ยครับมันเหมือนแล้วพอวันที่3กลับมาดีอีกแล้ววันที่4ไม่ดีอีกแล้วอย่างเงี้ยครับเหมือนมีความสลับกันไปอะครับทำให้เด็กรู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มสงสัยในตัวเองว่าสรุปฉันมีคุณค่าหรือเปล่านะ
อืม ครับ อ
ฉันเป็นที่รักหรือเปล่านะ
ืม
เธอรักฉันจริงๆหรือเปล่านะ
อ๋อ
เนี่ยครับเด็กจะเริ่มความรู้สึกฟอร์มความรู้สึกนี้เด็กจะเริ่มไม่มั่นใจในความรักพอเด็กโตขึ้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะไปแสดงอาการแบบนี้กับคนอื่นเช่นต้องการการ
ครับ อืม
confirm ในเรื่องของความรักตลอดเวลามีการเรียกร้องเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผม เป็นพฤติกรรมที่ต่อเนื่องจากในช่วงวัยเด็ก
ใช่หรือว่าถ้าสมมุติ จะต้องทำอะไรสักหนึ่งอย่างจะต้องวางแผนสำรองไว้ประมาณ10 อย่างสมมุติจะไปญี่ปุ่น
อืม ครับผม
วางไว้10แผนเผื่อแผนนี้ไม่ล่มมีแผนนี้คือมีความกังวลล่วงหน้าไปค่อนข้างเยอะอะครับแล้วทำให้มันรบกวนการใช้ชีวิต
อ๋อ ครับ
ของเรา
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูเด็กในช่วงนั้น เขามีการดูแลเด็ก หรือว่าเว้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณเซฟ
50-50 ครับ
ก็คือ 50-50 แสดงว่าแบบ
ใช่ดีครึ่งไม่ดีครึ่งอืม
แบบนั้นเลย
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ถือว่าเป็น อาจจะเป็นผลเสียเล็ก ๆ ที่ส่งผลกับเด็กได้
ใช่ส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนาะ
นะครับ อืม ไอ้ 50-50 นี่ผมว่า กระทบเยอะแล้วแล้วมีอีกแบบหนึ่งที่คุณเซฟบอกไป
เออเยอะกัน มีครับแบบโอ้แบบนี้น่ากลัวมากแบบนี้เขาเรียกว่า
อืม
avoidance เนาะ avoidance คือการหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงแบบเนี้ยครับก็คือได้รับการดูแลเปอร์เซ็นต์ก็คือ0-10%
ครับ น้อยมาก
อันนี้คือที่เหมาะสมนะ
อืม เหมือนเด็กถูกทอดทิ้ง อย่างงี้ ผมเข้าใจถูกไหม?อืม
ใช่เหมือนเด็กถูกทอดทิ้งหรือโตมาในบ้านที่ใช้ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยโตมาท่ามกลางความรุนแรงอะครับเมื่อต้องการความช่วยเหลือไม่ได้รับความช่วยเหลือ
อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับเด็กก็จะรู้แล้วว่าโอเคฉันอาจจะไม่ได้เป็นที่รัก
อืม
ไม่ได้มีคุณค่ากับใคร
ครับ
รวมถึงโลกนี้อันตรายเนาะพอเด็กมีความคิดแบบเนี้ยครับก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเขาไปในแบบนั้นเช่นเขาก็จะมักจะมีกำแพงเนาะสร้างกำแพงขึ้นมาในการปกป้องที่คนอื่นจะเข้ามาในชีวิตเขาเพราะเขารู้สึกว่าโลกมันอันตรายอะ
อืม อา อื
คนรอบข้างก็จะต้องอันตรายสิเขาก็มักจะปิดตัวปิดกั้นตัวเองจากคนรอบข้างยิ่งเป็นคนแปลกหน้าแล้วเนี่ยโอ้โฮความสัมพันธ์จะสร้างได้ค่อนข้างยากมากๆเลยอย่างเงี้ยครับ
ม ครับผม นี่คือเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์
อืม ใช่ครับ
ตัวผมเองก็แอบคิดนะว่า เฮ้ย เราโตมาขนาดนี้แล้ว แสดงว่าตอนที่เราย้อนกลับไปเป็นเด็ก
อืม
เราถูกเลี้ยงมาแบบไหน
อืม อืม
ก็เลยเป็นคำถามครับคุณเซฟว่า แบบนี้ถ้าเกิดเรามาจนถึงช่วงวัยรุ่นแล้ว
อืม
มันสามารถปรับหรือว่าแก้ไขได้ไหม เพราะว่าเราไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กแบบดีมาก อย่างเงี้ยครับ
การปรับและการแก้ไขนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ถามว่ามันก็จะไม่ได้ดีเท่าการที่เราปูรากฐานมาดีเนาะ
อืม อ๋อ
จะบอกว่างานสร้างและงานซ่อมมันต่างกัน
โอ้ ชอบคำนี้มาก
ถ้าเรา ดูสิ่งของเนาะของที่มันสร้างมาดีแล้วตั้งแต่แรกอะมันก็จะทำงานได้เต็มศักยภาพ
ครับ
แต่พอมันเป็นงานซ่อมแล้วอะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าซ่อมออกมามันจะซ่อมได้ถึงเท่าไหน มันจะดีขึ้นแค่ไหน
ครับ
บางอย่างซ่อมไปแล้วซ่อมไม่ได้ก็มี บางอย่างซ่อมไปดีขึ้นนะ แต่แน่นอนว่าพอมันโดนปูรากฐานแบบนี้มาครับ
อืม
มันจะมีความรู้สึกเนี้ยติดตัวอยู่เนอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราโตมา ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็น type ไหน สมมุติเราเป็น type ที่ไม่ค่อย healthy อาจจะเป็น type 2หรือ
ครับ
type 3ถ้าสมมุติเรารู้แล้วเราทำตามเหมือนทันสัญชาตญาณตัวเองอะครับ
อืม
ถ้าเราใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเนอะมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้แหละ ถ้าเป็น anxious ก็คือจะกังวลกังวลมากกังวลมากถ้าสมมติคนที่เป็น
อา
anxious มีแฟน สมมติมีแฟนนะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือลองฟังไว้นะครับ บางคนอาจจะมีแฟนเป็น anxious ได้ จะเป็นแนวแบบ
อืม
โทรจิก
ครับ
โทรไปไม่รับ โทรไป 10 สาย 20 สาย ส่ง message ไปไม่รับเอ้ยส่ง message ไปไม่อ่าน
อ๋อ
หรือว่าอ่านช้าอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็จะเกิดอาการและชวนทะเลาะเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเรื่องเล็กสามารถเป็นเรื่องใหญ่ได้ตลอดเวลา เพราะว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเขาโตมากับความสัมพันธ์ที่วันหนึ่งรักฉัน วันหนึ่งไม่รักฉัน วันหนึ่งรักฉัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคน type เนี้ยครับถ้าสมมติมีความสัมพันธ์หรือมีแฟนอย่างเงี้ยครับเขาต้องการการ confirm ตลอดเวลาว่าเธอรักฉัน
อ
สืมมติวันนี้เธอบอกเธอรักฉัน
ม
พรุ่งนี้เธออาจจะไม่รักฉันแล้วก็ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้น type เนี้ยจะเป็น type ที่ ถ้าสมมุติอยู่กับคน type นี้เนอะ
อืม
จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อรายงานเขา <laughs> รายงานว่า
อืม
ตื่นแล้วนะ ไปทำงานแล้วนะกินข้าวแล้วนะ
ครับผม
กลับบ้านแล้วนะเขาจะ happy เขาจะรู้สึกว่าเห็นไหมฉันสำคัญ เธอบอกฉันตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับความสัมพันธ์จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าสมมติตอนเช้าไปทำงานแล้วนะเราไปคุยอีกทีตอน2 ทุ่มเลยอย่างเงี้ยโอ
ครับผ้ม
ยเช็ค anxious คืออยู่ไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ
บางครั้งก็จะส่งข้อความมาโทรมาแล้วก็ถ้าเราไม่รับนี่ยิ่งเป็นเรื่องเป็นราวบานตะไทนะครับ
อืม ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงในของคุณเซฟนั่นเอง
ใช่
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่ นะครับคืออันนี้มันเป็นการใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณแต่ถ้าสมมุติเรารู้ทันสัญชาตญาณพวกเนี้ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความรู้สึกเกิดไหมเกิดนะ
ครับผม อืม ครับ
แต่เราจะรู้ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นปมที่ผ่านมาของเรา
อืม
มันไม่ใช่เป็นแบบที่เราคิดหรอกเพราะว่าคนที่เป็น type เนี้ยก็จะเป็น type ที่คิดอะไรที่มันเลวร้ายหรือไปในแง่ร้ายไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาโตมากับความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่นอนสูง
ครับผม อ๋อ
เนาะแล้วถ้าเป็น avoidance นะครับอันนี้ก็น่าสนใจ avoidance เป็นแนวสร้างความสัมพันธ์ยากเนอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ
รุนแรงเลยใช่ไหม
avoidance จะค่อนข้างแตกต่างจาก anxious นะครับ
ครับ
avoidance จะเป็นแนวแบบ สมมุติมีความสัมพันธ์พอความสัมพันธ์กำลังจะลงลึก เขาจะกลัวแล้วเขาจะดีดตัวเองออกมา
อื
คนเป็น avoidance ส่วนมากจะเปลี่ยนแฟนบ่อย
ม ครับ
เหมือนอาจจะมีแฟนเยอะแล้วเปลี่ยนแฟนบ่อยเพราะว่าทุกครั้งที่ความสัมพันธ์มันกำลังจะลงลึกขึ้นนะครับเขาจะกลัวแล้วเขาจะไม่กล้าเพราะเขารู้สึกเขาโตมาความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะ
อืม ครับผม
ภาพในความทรงจำเขาเขาเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีมาเพราะฉะนั้นเขาไม่เคยสัมผัสกับสิ่งที่ดี เขาจะไม่เชื่อว่าสิ่งที่ดีมีอยู่จริงเนาะมันเหมือนหลายครั้งเรามักจะเชื่อในสิ่งที่เราเจอหรือได้สัมผัสอะครับพอเขาไม่เคยสัมผัสเขาก็จะไม่เชื่อเพราะความสัมพันธ์มันจะต้องมีการ
อืม
commitment หรือการลงลึกขึ้นนะครับเขาก็จะถีบตัวออกแหละเพราะเขาไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์มันจะโตไปในทางที่ดีได้เงี้ยครับมันก็จะเป็นลักษณะคบตื้นๆแล้วพอกำลังจะลงลึกก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอาจ
ครับ
avoidance อาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนแฟนบ่อยหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่มีแฟนเลยก็ได้เออ
นี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
ใช่เมื่อเราโตมา
จาก เมื่อเราโตมานะครับจากวัยเด็กที่มีการสั่งสมเข้ามาจนเมื่อเราโตมาเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ อืม อืม
ตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างเราเองเนี่ยผมว่าในส่วนหนึ่งคือสร้างความเข้าใจได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ชิดกับเด็กหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราจะมีวิธีการสังเกตไหมคุณเซฟ
อืม โอ้มีวิธีการสังเกตเลยครับจริงๆมันมีการทดลองนะ
ครับผม
ทดลองสังเกตจากการเล่นได้เลยเขาเอาเด็กอันเนี้ยเด็กเป็นช่วงวัยที่กำลังคลานอะครับ
อย่าบอกนะว่าเขาเอาการเล่นนี่แหละเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทดลองนี้ด้วย
ด้วยมีการเล่นเข้ามาเชื่อมด้วยครับเขาทดลองกับเด็ก3แบบยังอยู่ในวัยที่กำลังคลานต่อแตะอยู่เนอะเขาก็เซตห้อง1ห้องอะครับเป็นห้องแล้วก็มีเก้าอี้วางอยู่คล้ายๆอย่างงี้เลยเก้าอี้วางอยู่แล้วก็มีของเล่นวางอยู่ในริมห้องอีกห้องหนึ่งที่เก้าอี้นั่งอะนะครับ
โอ้โฮ ครับผม ครับ อืม
เขาเอาเด็ก3 type เข้ามาแล้วดูปฏิกิริยาเนอะเด็ก
อืม
type แรกเลย secure
ครับ
secure เป็นเด็กที่มั่นคงปลอดภัยเนอะค่อนข้างเชื่อว่าผู้ปกครองหรือผู้ดูแลรักเราแน่ๆไม่มีคำถามว่าเขาจะไม่รักเรา แม่สมมุติเป็นแม่เนอะแม่ก็อุ้มเด็กคนนี้เข้ามาปุ๊บแล้วก็ปล่อยลูกลงที่พื้น
ครับ
พอปล่อยปุ๊บเด็กอะก็จะคลานไปหาของเล่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พฤติกรรมของเด็ก type นั้นจะเป็นแบบนั้นเลย
อืม ใช่อันนี้เป็นเด็กต่างชาติด้วยนะอันนี้เรียกว่าเป็นเด็กทั่วโลกเลยทุกเด็กทั่วโลกจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาจะวิ่งหาของเล่นของเล่นเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขาอะนะครับ
ครับผม อ๋อ อืม
เขาก็จะคลานไปหาของเล่นเขาก็เล่นๆๆๆอยู่สักพักแต่ตลอดเวลาที่เขาเล่นนะครับเขาก็จะหันมามองแม่เป็นระยะๆนะ
อื
ว่าแม่ยังอยู่หรือเปล่านะ
ม
พอแม่ยังอยู่เขาก็เล่นต่อแม่ยังอยู่เขาก็เล่นต่อ
ครับ
แต่เขาทดลองให้แม่ครับลุกออกไปจากที่ที่นั้นเนอะ
เด็กมีปฏิกิริยายังไงบ้างครับคุณเซฟ
ลุกออกไปเลยพรึบเด็กที่เป็น secure พอหันมาไม่เจอแม่ร้องไห้ครับ
อ๋อ
ร้องไห้หาแม่เรียกร้องหาแม่แล้วเขาก็เลยเอาแม่กลับเข้ามาพอเอาแม่กลับเข้ามาเด็กก็คลานกลับมาหาแม่
ครับ
แล้วก็กอดแม่ทีหนึ่งกอดแม่หนึ่งที
อืมๆ
แล้วก็สามารถคลานกลับไปเล่นที่เดิมได้
นี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของเด็ก
ใช่
type นี้
คลานออกไปเล่นที่เดิมได้โดยที่ไม่ได้กังวลว่ามันจะเกิดขึ้นอีกอะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดีมากแล้วเขาก็เชื่อว่าไม่เคยมีข้อสงสัยว่าแม่ไม่รักเขาหรือแม่รักเขาหรือเปล่าเขาเชื่อมั่น
ครับผม
100% ว่าแม่รักเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยกังวลว่าเดี๋ยวแม่จะเดินออกไปอีกอะครับเขาคิดว่าต่อให้แม่ออกไปยังไงแม่ก็ต้องกลับมาหาเขาเพราะว่าแม่รักเขาอันนี้คือความเชื่อที่มันฝังเข้าไปแล้วในตัวเด็กอะนะครับเนอะ
อืม ครับ
อะอันนี้ type แรกไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรเนอะ
แสดงว่าถ้าเกิดเราเห็นอาการหรือพฤติกรรมของเด็กแบบนี้จากการสังเกตก็สามารถจะนิยามได้เลยว่าเป็นเด็ก
อืม อืม อืม
type กลุ่มนี้
ใช่เป็นกลุ่ม secure ซึ่งดีครับยินดีด้วย
อืม ครับผม <chuckles>
<laughs> ถ้ามี type นี้นะ type ที่2 anxious เนอะอันนี้เป็นวิตกกังวลนะครับเนอะ
อืม
type นี้ทำเหมือนเดิมอุ้มลูกเข้ามาปุ๊บปล่อยลูกลงไปปุ๊บ เด็กจะใช้เวลาในการผละออกจากแม่นิดนึง
อ๋อจะมีอาการเกิดขึ้นตรงนั้นเลย
ใช่ด้วยความที่เด็กไม่ได้ไว้ใจแม่อยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับรักฉันหรือเปล่าฉันก็ไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นการที่เด็กจะผละออกจากตัวแม่จะใช้เวลาแล้วก็ระยะของการเคลื่อนที่หรือห่างไปจะน้อยกว่าเด็กที่เป็นสีเขียว
ครับผม อ๋อ
สีเขียวจะสามารถสำรวจได้รอบห้องเลยเดินไปมุมโน้นมุมนี้ได้แต่พอเป็น
ครับผม
anxious เขาจะพยายามเล่นให้ใกล้กับคุณแม่ที่สุด
คุณแม่
แต่ก็ยังเล่นได้นะเขาไปเล่นเล่นแล้วก็ดูมองแม่เป็นระยะระยะเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็ทดลองเหมือนกันเลยครับให้คุณแม่เนี่ยเดินออกจากห้องไป
ปรากฏว่าเด็กเป็นไงบ้างครับ
เด็กก็ร้องครับก็ร้องไห้เหมือนกันเลยเหมือน
อา
type แรกเลยเด็กก็ร้องไห้เหมือนกันแต่พอคุณแม่กลับมานี่คือสิ่งที่น่าสนใจพอแม่กลับมาเด็กอ่ะก็คลานมาหาแม่นะกอดแม่แล้วก็ตีแม่แล้วก็กอดแม่คือเป็นความรู้สึกที่มันขัดกันนะครับเหมือนรักนะแต่ฉันก็โกรธ
อืม อ๋อ ครับผม
ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้แต่ฉันก็รักเธอ
มีอาการโกรธแฝงเข้ามาอยู่ด้วย
ใช่เหมือนเป็นอาการมันตีกันนะครับเพราะว่า
ครับผม
anxious มันจะเป็น 50-50 เนอะ
อืม
รัก 50 กังวล 50 เพราะฉะนั้นอาการมันจะทับซ้อนกันแล้วมันจะขัดกันตลอดเวลามันทำให้เด็ก ไทยเนี่ยครับมีความกังวลสูงตลอดเวลาเนอะโกรธก็โกรธรักก็รักเหมือนมันเลยไม่รู้จะแสดงยังไงอะครับมันก็ขัดกันออกมาแล้วก็ถ้าสมมติแม่ปล่อยเด็กลงไปอีกนะครับก็จะยากที่เด็กจะสามารถคลานกลับไปเล่นได้ก็ต้องใช้เวลาอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขามีความไม่มั่นคงค่อนข้างสูง
อืม นี่คืออาการที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็สามารถสังเกตจากพฤติกรรมได้เช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ถ้าสมมุติ เราอุ้มลูกไปหรือเห็นคนที่อุ้มลูกมาแล้วสมมติเด็กเป็นสีเขียวอะครับเด็กจะรู้สึกแม่ถ้าแม่อุ้มอยู่นะเด็กจะรู้สึกไม่กลัวคนแปลกหน้า
ครับผม อื
เพราะเขารู้ว่ายังไงแม่ก็รักเขายังไงแม่ก็จะปกป้องเขาได้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเด็กที่เป็น
ม
anxious อะครับต่อให้แม่อุ้มอยู่เงี้ยเจอคนแปลกหน้าเขาอาจจะร้องก็ได้
เริ่มมีอาการขึ้นมาแล้ว
เริ่มมีอาการเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจอะแม่จะปกป้องเขาได้จริงๆหรือเปล่านะครับเนาะเนี่ยถ้าเราอันนี้คือวิธีสังเกตง่ายๆเนอะว่าเด็กสีเขียวกับเด็ก
อืม ครับผม
anxious ถ้าเราเดินไปเจอตามทางอะครับก็จะพอสังเกตได้
ครับ อีก type หนึ่ง
type สุดท้ายแล้ว avoidant type นี้เป็น type ที่เหมือนไม่ได้รับการดูแลเนอะถ้าพูดอย่างนั้นเพราะว่ามากสุดก็คือ
อืม
10% ซึ่งน้อยมาก
ครับ
90% เป็นอะไรที่ไม่ได้รับการดูแลนะครับ type นี้น่าสนใจมากเลย type นี้จะเป็น type ที่ เขาเรียกว่า emotion shutdown อะครับก็คือไม่แสดงอารมณ์
อารมณ์มา แบบนี้เลยใช่ไหมครับอืม
ไม่แสดงอารมณ์นิ่งสีหน้านิ่งตลอดเวลาไม่ว่าจะดีใจเสียใจเขาจะนิ่งเขาจะไม่แสดงอะไรเลย
อา
มันมีเหตุผลที่เขาไม่แสดงออกนะครับเขาไม่แสดงออกเพราะว่าการแสดงออกของเขาอะครับไม่มีประโยชน์เขาได้ทดลองแล้ว
ทำไมครับคุณเซฟ อ๋อ
ตอนที่เป็นเด็กเขาร้องไห้ไป4-3 ชั่วโมงร้องไห้ไป4 1 วัน ก็ยังไม่มีใครมาดูแลเขา
คือเป็นอาการที่ทำอยู่แบบนี้แหละแต่ก็ไม่ได้รับการดูแลหรือไม่ได้รับความรักตรงนั้น
ใช่ เขาก็เลยเรียนรู้ว่าไม่มีประโยชน์เขาจะทำพฤติกรรมแบบนั้นไปทำไมมันไม่มีประโยชน์มันไม่ได้ช่วยให้เขาใครมาเห็นใจเขาหรือว่าเข้ามาดูแลเขาเขาก็เลยตัดเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยไม่แสดงออกอะไรเลย
อืม ครับ อื ม
อ่ะการทดลองเดียวกัน
ครับผม
อุ้มลูกเข้ามาเป็น avoidant นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอปล่อยเด็กลงที่พื้นนะครับเด็กก็คลานไปเล่นของเล่น แล้วก็หันดูแม่นะเป็นระยะๆการหันมองแม่เป็นระยะๆเป็นทุก type เป็นนะครับ
ครับผม
แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับ type อื่นก็คือว่าพอแม่เดินออกไปอะ เด็กไม่ร้องไห้เลย
แปลกมาก
ใช่เด็กไม่ร้องไห้เลยเด็กนิ่งมากหันมามองแล้วก็เล่นของเล่นอยู่เหมือนเดิม พอผู้ปกครองเดินเข้ามา
ครับ
เด็ก ก็มองเห็นแล้วก็ยังเล่นของเล่นอยู่ที่เดิมเด็กไม่แสดง อารมณ์อะไรเลยหรือความรู้สึกอะไรเลยแต่สิ่งที่
ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือว่าเขาเอาเครื่องวัด การเต้นของหัวใจไปติดไว้ที่ตัวเด็กครับ
อืม อ๋อ
แล้วจับได้ว่า คือเด็กอะหัวใจเต้นแรงมากแรงมากการที่หัวใจเต้นแรงมันคือความเครียดและความกังวลที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ที่เกิดขึ้นภายใน
แต่เด็กไม่แสดงออกเลยซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะเนอะๆอันนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันอันนี้คือ3
ครับผม อืมครับ
type นะครับที่เราสังเกตได้ผ่านการเล่น
อืม
อืม
นี่คือเรื่องของความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ของเด็ก ที่เกิดขึ้นวันนี้ผมแน่ใจเลยว่าหลายๆท่านที่เป็นคุณผู้ชมทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆน่าจะเริ่มจากการสังเกตแล้วครับคุณเซฟที่เอาเด็กมาหรือว่าเริ่มจากการสังเกตจากพฤติกรรมสุดท้ายอยากให้คุณเซฟนะครับได้ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือใครที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆหน่อยครับ
ใช่ครับ อืม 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 ได้เลยครับอยากจะบอกว่าเด็กเล็กนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับเขาเนอะเราอาจจะไม่ได้เห็นผลณตอนนั้นแต่ถ้าเราดูแลเขาดีตั้งแต่เล็กอะครับ เรายอมเหนื่อยกับเขาตอนเขาเล็กเนอะโตขึ้นมาเราจะไม่เหนื่อยแต่ถ้าเราอยากสบายตอนเด็กซึ่งปล่อยเขาเลี้ยงไปเรื่อยๆสบายๆโตมาเราจะต้องเหนื่อยนะครับเนอะอาจจะต้องเลือกว่าเราจะยอมเหนื่อยตอนแรกแล้วสบายตอนหลังหรือว่าจะสบายตอนแรกแล้วเหนื่อยตอนหลังนะครับผมรู้สึกว่าช่วงวัยเด็กเป็นวัยที่ฟอร์มความรู้สึกหลายอย่างมากเลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญกับช่วงวัยนั้นเยอะๆครับ
และในวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ของเด็กไปมากพอสมควรเลยนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้มากยิ่งขึ้นในช่วงสนามเด็กเล่นครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้คุณเซฟมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆครับ
แน่นอนครับช่วงสนามเด็กเล่นเนี่ยเราจะต้องมีกิจกรรมมาฝากกันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมของเด็กกันก่อนดีกว่าเนอะกิจกรรมนี้ที่เราเตรียมไว้เนอะมันเราเตรียมไว้สำหรับคนที่เด็กที่มีพฤติกรรมชอบหมุนล้อจักรยานเล่น
อ่า ครับผม อ
ชอบมองน้ำในชักโครกเวลาที่มันวนๆลงไปนะครับ
ื ม
ชอบเล่นเปิดปิดฝาขวด
ครับผม
เนอะ หรือว่าเล่นเปิดปิดลูกบิดประตูอะครับ
คือเป็นพฤติกรรมแบบนี้ที่เราเห็นโดยทั่วไปอยู่แล้วสำหรับเด็ก่
ใช ครับมาถ้าสมมุติเราปล่อยเขาไว้เขาก็จะไปเล่นตรงนั้นแหละครับไปบิดลูกบิดประตูเล่นจุกจัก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 เคยื
ครับ อ มเคยเห็นครับ
เห็นเด็กอยู่นะ เขาก็จะเล่นของเขาไปเรื่อยครับถ้าเราไม่มีกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทักษะทางด้านนี้ของเขาอะนะครับวันนี้ก็เลยเตรียมกิจกรรมมา2กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทักษะทางด้านนี้ของเขาเนาะ
ครับ อ๋อ ได้เลยครับผม
จริงๆพฤติกรรมพวกนั้นน่ะครับมันมีจุดมุ่งหมายที่เด็กเขาสนใจเหมือนกันนะเนาะทำไมเด็กเขาถึงสนใจเพราะว่ามันเหมือนเขาได้ลองใช้กล้ามเนื้อมืออะครับ
อา แสดงว่าที่เราเห็นเด็กบิดนู่นนี่นั่นเนี่ยคือการฝึกกล้ามเนื้อของเขาด้วย
อืม ใช่ รวมถึงการที่เขาชอบเปิดปิดนู่นเปิดปิดนี่มันเหมือนเขาลองดูสิว่าของอันนี้มันประกอบกันได้ไหมมันประกอบกันแล้วจะเป็นยังไง
อ๋อ อื ม
สังเกตดูหลายๆครั้งอะครับเด็กก็จะเอา ฝาที่ไม่ใช่ฝาของมันเอง
ครับผม
มาประกอบกับขวดอันนี้เขาอยากรู้ว่ามันได้ไหมนะหรือถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะครับ
นั่นก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับก็สามารถหาอุปกรณ์แล้วก็ลองทำไปพร้อมๆกับเราทั้งสองคนได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมแรกกันนะครับ
ได้เลยครับ
นี่กิจกรรมแรกนี่อุปกรณ์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
โอ้โฮเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆในบ้านของเราเลยนะครับ
ใช่ คิดว่าทุกบ้านน่าจะมีนะครับน่าจะไม่ต้องหาซื้อเนอะอะที่เราสังเกตเห็นเนอะจะมีเหมือนฝากระปุกนะครับที่เป็นเหมือน
ใช่แล้วนะครับ
Tupperware 2อันเนอะ
ครับผม
แล้วก็เป็นขวดน้ำ 2อันนะคืรับเนอะอันนี้คือเด็กที่มีพฤติกรรมอะครับเขาอยากรู้ว่าเวลาแกะออกมาเป็นยังไงประกอบกันเป็นยังไงเนอะ
อ ม นี่มันขวดน้ำส้มที่เราดื่มเมื่อเช้านี่นา
ใช่
<chuckles> นะครับ
เนอะมันหาง่ายขนาดนั้นนะครับ
อืมหรือตรงนี้เป็นกระปุกกะปิของคุณป้านี่นาโอ้โฮ
ใช่ มันง่ายมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันแทบไม่ต้องลงทุนเลยนะครับกับอุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับเนาะการที่เราหาอุปกรณ์หลายๆรูปแบบมาครับมันจะทำให้เขาจะทำให้เด็กเหมือนรู้ว่าอ๋อแต่ละอย่างมันมีองค์ประกอบยังไงพอมันประกอบกันแล้วมันเป็นรูปแบบไหน
ครับผม อา อืม ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยเนาะอย่างอุปกรณ์นี้ขวดนะครับพอแกะออกมาเนาะเด็กก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อแกะอย่างงี้แล้วเวลาเด็กแกะอะนะครับหรือบิดอะมันก็จะต้องออกแรงเนาะสังเกตเวลาขวดเรามันบิดแน่นๆอะนะครับมันต้องออกแรงในืการบิด
ได้ครับผม อ ม
การที่เขาสามารถเปิดมันได้อะครับมันก็เป็นเหมือนการพัฒนากล้ามเนื้อเขาในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ งั้นเราลองฝึกก่อนนะครับ
ได้เลยลองดูครับ
เป็นขวดน้ำแล้วกันนะครับ
เป็นขวดน้ำครับ
เด็กก็จะมีการบิดซึ่งความแน่นหรือว่าความยากง่ายก็จะอยู่ที่ขวดแล้วก็เวลาที่เราจัดวางให้เด็กด้วย
ใช่ ใช่ข้อดีของขวดน้ำคือ
อืม
มันเหมาะมือแล้วมันพอดีกับมือเด็ก
จำเป็นด้วยว่าเราจะต้องมีหาขนาดขวดที่มันพอดีกับมือของเด็กด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้เขาสามารถออกแรงต้านระหว่าง2อย่างได้เพราะว่าการบิดขวดน้ำออกมันต้องใช้แรงต้านเนาะ
อื
2ทั้ง 2ด้านคนละทิศกันอย่างเงี้ยครับ
ม อ๋อค่อยๆบิดออกมา
เพื่อบิดออก
โอ้โฮไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
โอ้โฮเก่งมากครับคุณเอส อ๋อโอเค อันนี้ขวดน้ำอีกอันหนึ่งเป็นกระปุก
ครับ
Tupperware นะ อันเล็กและอันใหญ่มีผลเหมือนกัน
ยังไงบ้างครับคุณเซฟ
มีผลยังไง ถ้าเป็นเด็กเล็กมือเขาจะเล็กใช่ไหมครับมันอาจจะเหมาะมือกับเขาในกระปุกเล็กๆมากกว่า
อ๋อ
ถ้าสมมุติเด็กมือเล็กแล้วไปจับอย่างเงี้ยการที่เขาจะโฮอย่างเงี้ยแล้วบิดไปด้วยมันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากมากเลย
คือการควบคุมทั้งสองมือด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับถ้าเราลองสังเกตเราจับแค่เนี้ยแล้วบิดอย่างเงี้ยมันก็จะยากนะอันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะครับ
อืม ได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมที่2กันขออนุญาตย้ายอันนี้มาไว้ตรงนี้หน่อย
ตัวนี้ถ้าเกิดมองผิวเผินก็จะเป็นเรื่องของสกรูแล้วก็น็อต
ใช่ครับ
ช่วงอายุคาบเกี่ยวเกี่ยวด้วยไหมครับคุณเซฟ
ทั้ง2กิจกรรมควรจะทำกับเด็กที่2ขวบขึ้นไปครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันต้องมีแรงบิดของมือเราเนอะนะเด็กเล็กอาจจะยังทำไม่ได้
เห็นด้วยครับ อืม
แล้วก็อันนี้เป็นสกรูกับน็อตนะครับมันคือการประกอบร่างอีกรูปแบบหนึ่งแหละครับเนอะที่นอกจากขวดน้ำอันนี้อาจจะต้องเตรียมหน่อย
อืม อา
นะครับ
ได้เลยครับ
สกรูน็อตที่เราทำมา มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน็อตจริงๆอ่ะมันเล็กเกินไปนะ
อืม ถ้ามองจากขนาดแล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาจากไซส์ปกติหน่อย
ใช่ แล้ววัสดุที่ทำก็จะเป็นพลาสติกด้วย
อืม
นะครับ ไม่มีอันตรายนะครับ
ครับผม
เนาะเราสามารถประกอบร่างแบบไหนได้บ้าง เราสามารถประกอบร่างแบบนี้ได้นะครับ โดยเอามาเชื่อมกัน
ครับ
แล้วก็หมุนๆๆๆๆๆอันนี้คือแบบที่1เนอะหรือเราจะมีประกอบไม้แบบนี้ด้วยนะครับ
อื ม
เอาไม้ขึ้นมาแล้วก็หมุนประกอบเข้าไปฟึบๆๆๆๆๆ
จำเป็นไหมที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องทำให้เป็นตัวอย่างก่อนคุณเซฟ
จำเป็นครับ เพราะว่าบางครั้งเด็กอาจจะไม่รู้
อืม
อาจจะเป็นของที่เด็กอาจจะยังไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยครับเด็กจะไม่เข้าใจว่าเล่นยังไง
ครับผม อ๋อ
ถ้าเราทำให้เขาดูสักรอบหนึ่งแล้วเขาลองทดลองทำเขาอาจจะทำได้แล้ว
โอเคงั้นผมขออนุญาตเป็นเด็กเดี๋ยวลองบ้างครับ
ได้เลยครับ ลองเลยครับคุณเอส
ก็ได้อยู่นะครับคุณมันก็จะได้ฝึกของการใช้นิ้วด้วยเนาะนะครับแล้วก็
อืมใช่ครับ
มีการดูแล้วก็มีการกะขนาดด้วยแบบนี้
ใช่ครับเนอะมันก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะครับ
เห็นด้วยมากๆเลยนะครับและนี่นะครับก็คือกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กเพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของเด็กคือการเล่นและนี่คือรายการ Kids จะเล่นซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ